สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านเกษตรไทย วันนี้ขอนำเสนอวิธีการปอกมะรุมแบบง่ายๆ ขอเชิญติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เป็นที่ทราบกันดีว่ามะรุมนั้นเป็นผักชนิดหนึ่ง ซึ่งนำไปปรุงอาหารได้อร่อยมาก เช่นนำไปแกงส้ม แกงคั่วเป็นต้น แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีอีกเช่นกันว่าการปอกเปลือกมะรุมนั้นค่อนข้างจะยุ่งยาก วันนี้จึงขอนำวิธีการปอกมะรุมทั้งสองวิธี เพื่อเปรียบเทียบความยากง่ายให้ดูกันครับ วิธีที่หนึ่งให้นำฝักมะรุมมาหั่นเป็นท่อนๆสั้นๆ ประมาณสามนิ้ว เมื่อหั่นฝักมะรุมได้ตามที่ต้องการแล้ว ก็ใช้มีดทำการปอกเปลือก ซึ่งวิธีนี้ค่อนข้างจะลำบาก เพราะต้องใช้ความพยายามอย่างสูง ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่ใช้วิธีนี้ครับ เพราะการปอกมะรุมด้วยวิธีนี้นอกจากจะทำให้เสียเวลาแล้ว ก็จะทำให้เส้นใยที่เปลือกของมะรุมนั้นออกไม่หมด เวลารับประทานจำเป็นต้องคายเส้นใยของมะรุมทิ้งอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้มาดูวิธีการปอกมะรุมวิธีที่สองกันเลยครับ ซึ่งวิธีนี้จะหั่นฝักมะรุมค่อนข้างยาว เมื่อหั่นได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ให้ใช้ปลายมีดกรีดตามรอยแฉกของฝักมะรุม จากนั้นก็หยิบเอาเมล็ดที่อยู่กลางฝักออก ส่วนที่เป็นเมล็ดก็นำไปปรุงอาหารได้เช่นกันครับ ต่อจากนั้นก็ให้ใช้อุปกรณ์โดยการนำเอาช้อนส้อมมาทำการขูดเอาแต่ส่วนเนื้อของมะรุมออกมา ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกและเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายสำหรับผู้ที่ทำอาหารขายมักนิยมใช้วิธีนี้ เพราะจะได้เนื้อของมะรุมที่ไม่มีเส้นใยติดไป เชื่อว่ายังมีแม่บ้านอีกหลายท่านที่ยังอยากจะทำแกงส้มมะรุมให้คนในครอบครัวได้รับประทาน แต่เมื่อนึกถึงการปอกมะรุมแล้วก็เลยต้องหยุดเมนูนี้ไว้ด้วยคิดว่าเป็นความยุ่งยาก ซึ่งการปอกมะรุมด้วยวิธีนี้จะทำให้มีความสะดวกสบายมากกว่าวิธีอื่นๆ ใครอยากจะกินแกงส้มมะรุมก็ลองปอกวิธีนี้ดูนะครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิป ท่านสามารถกดติดตามรับชมรับฟังคลิปดีๆที่มีประโยชน์ในช่องพ่อบ้านเกษตรไทยได้อีกมากมายหลายคลิปครับ และสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน ติดตามรับชมคลิปต่อๆไปได้เลยครับ สวัสดีครับ